คลิปเรามาในตอนนี้ค่ะ เขาต้องการหวังประเด็นทำ discredit เรา
ถูกต้อง
และเป็นคู่แข่งทางการเมืองหรือไม่และเพราะอะไรเนี่ยเมื่อเขาเป็นคนใกล้ชิดเขาถึงได้เอาคลิปออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็ก็จะสืบขยายผล
กำลังจะมีการชี้ผู้บงการหวยก็เป็นการเปลี่ยนเกมนะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ พยายามดึงเกมไปเรื่องอื่นก่อนหน้านี้ก็ไปให้ข้อมูลเรื่องของการจับพันตำรวจตรีนะครับร่วมกับพวกอุ้มนักพนัน นะครับ แล้วก็ไปรีดเงิน สี่แสน บาทจนเป็นที่มาของการถูกให้ออกจากทางราชการนะครับสิ่งนี้ก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นเอาละเรื่องของแรมโบ้ยัง go so big เดินเกมการเมืองแบบนี้ go so big โอกาสแรมโบ้จะโดนปลดสูง นะครับโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็สูงเช่นกันมีวิธีอื่นไหมมีแต่เดินยุทธศาสตร์การเมืองแบบนี้เขาเรียกว่าเดิน basic จนเกินไปปลายทางของมันจะเป็น negative sum game หรือเกมลบนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook YouTube และทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้นคลิปของแรมโบ้ซึ่งตอนนี้กำลังถูกลาก เข้าสู่การเมืองเดี๋ยวไปช่วยในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คือว่าชุดจับกุมจะเข้าจับกุมมันจะเข้าจับกุมมันถ้าพี่ไม่รีบเคลียร์มันก่อนจะเป็นพูดประเด็นเรื่องพี่โยงมาที่พี่พี่ตายเลยไอ้ที่ทำมาทั้งหมดพังทลายเลย
อ๋อพี่ไปเอาเงินมันมา
พี่นอนไม่หลับเลยว่าไง
มันเอาเงินพี่เอาเงินมันมา
ตั้งแต่เลือกตั้งแล้ว ตั้งแต่เลือกตั้งแล้ว
ทีนี้พอพี่จะไปจับกลุ่มมันมันก็เลยจะทวงหนี้
ทีนี้ชุด จับกุมมันก็ก็ พอไปจับกุมมันเกิดมันแถลงข่าวว่าพี่เคยเอาเงินมาแล้วพี่ช่วยใจหาเลยทีนี้
อ๋อค่ะ แล้ว พี่
ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดตำรวจจะไปจับเรื่องของตำรวจมันเลย
พี่
พี่ยืมพี่ยืมพี่ยืมชั่วคราว
ค่ะก็คือประมาณเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคืนให้แต่พี่จะเคลียร์มันไปก่อนอืม
แต่หนูก็จะเอากับน้องเขานั่นแหละ
ห้ากิโล
เดี๋ยวหนูจะเอากับน้องเขามา
สิบห้ากิโลไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเอาน้องเขามาแต่ว่า
สิบห้ากิโลพี่ต้องได้ภายในวัน
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบฟังดูนิดหนึ่งนะคือเรื่องของเรื่องอ่ะหนูจะคุยกับน้องเขาเพราะว่าแต่ลอตเตอรี่พี่ต้องดูแลนะ
อืม
พี่ต้องดูแลหนูด้วย
ต้องห่วงอย่าให้พี่รับปากเลยที่ทำให้อยู่แล้วแต่ว่าเออดูแลหนูไม่รู้พี่ไม่เอาของน้องพี่เอาของหนูแต่หนูจะเอาจากน้องเป็นสิทธิ์ของหนูแต่ให้รู้ว่าเราเนี่ยที่คุยกันวันนี้คือจบ
สอบแล้วว่าเช็คว่าเป็นเป็นเสียงพี่แรมโบ้จริงๆนะครับไม่ใช่เสียงปลอมนะครับผมถึงกล้าไปลงในเพจไม่งั้นผมเอาไปลงทะเลอร์ทะล่าเป็นเป็นคลิปเสียงล้อเลียนของตลกทำมานี่ผมก็เสียคนนะครับผมต้องตรวจสอบก่อนทุกครั้งอยู่แล้วในการทำอะไรก็แล้วแต่
แพ้คลิปนี้คุณคิดว่าใครได้ใครเสีย
เอ่อใครได้ใครเสียในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองหรือผลประโยชน์ของสลากเนี่ยไม่สำคัญเท่าประชาชนได้ประโยชน์นะครับ
เห็นว่ามีคนโทรมาเคลียร์ด้วยเรื่องนี้ให้จบ
อ่ามีคนโทรมาเคลียร์
มีอยู่แล้วครับเรื่องนี้นะครับมีอยู่แล้วนะครับก็ก็ก็ต้องโทรมาว่า ขอให้ผมลบ ลบโพสต์ออกผมว่าผมลบไม่ได้ นะครับเพราะผมผมโพสต์ไปแล้วอยู่อยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงให้ผมลบนี่ผมก็เสียคนนะสิ
ที่ลียอมรับว่าลีไม่ได้ ปิดโทรศัพท์ไม่ได้ปิดโฟนเพราะว่าลีกับพี่โบไม่เคยมีความลับกันพอพี่โบโทรมาลีก็จะบอกว่า คือเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมีความลับนะคะก็เลยพูดโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรพี่โบก็จะแซวตลอดทุกครั้งที่โทรมาเฮ้ยลีมีเงินตังค์ไหมพี่ยืมสักสิบยี่สิบล้านสิ คือเป็นเรื่องปกติของพี่โบที่แซวน้องแกบอกเงินคนอื่นกูไม่เอาเอาเงินน้องสาวพี่นี่แหละอันนี้ก็คือพี่โบจริงๆค่ะแล้วในที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ระวังในการว่าคิดว่าใครจะมาอัดคลิปเพราะว่ามันเป็นเรื่อง ที่คุยกันแล้วก็ไม่เคยมีความลับถ้าคนมีความลับก็จะไม่เปิดโฟนอยู่แล้วค่ะถ้าคุยเรื่องความลับกัน ส่วนเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยก็คือประมาณว่าก็เห็นพี่เขาออกข่าวโคมโคมใครก็รู้จักหมด เราก็ถึงแซวพี่เขาไปพี่ขอลอตเตอรี่บ้างนะ ไม่ได้พูดครั้งนี้ทุกครั้งก็จะแซวพี่เขาแต่ก็ไม่ได้คุยกันบ่อยเพราะว่าพี่เขางานเยอะนานๆจะได้คุยกันครั้งหนึ่งค่ะ
นะมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็เสื่อมเสีย
ค่ะ
ลีด้วยแล้วก็พี่ด้วยเพราะเป็นพี่น้องกันต้องต้องรอบคอบ เรื่องอย่างนี้ลีก็รู้ว่าพี่กับลีเป็นยังไงแล้วก็หยอกล้อกันเล่นมาตลอด
ค่ะ
นะ
หรือก็
แล้ว
ขอโทษพี่ค่ะ
แล้วก็ถ้าสื่อไหนเอาไปลงอะไรไงลีต้องออกไปช่วยแก้พี่นะแก้ไปให้ข่าว
ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ต้องถ้าสื่อไหนออกไป
ข่าวตามจริงข่าวตามความเป็นจริง
นะ อ่าแล้วก็พูดตามความจริงแล้วก็ถ้าสื่อไหนออกไปว่าพี่ลีกล้าออกมาตอบโต้แทนพี่นะ
ค่ะค่ะ
นะ
ยินดีค่ะเพราะมันเป็นความจริงลีก็ต้องพูดความจริงนะพี่
โอเค โอเค
ค่ะพี่ขอโทษนะคะ
ขอ ทีหลังให้ระมัดระวังนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นเรื่องตลก
ที่คลิปเรามาในตอนนี้ค่ะ เขาต้องการหวังประเด็นทำ discredit เรา
ถูกต้อง
และเป็นคู่แข่งทางการเมืองหรือไม่และเพราะอะไรเนี่ยเมื่อเขาเป็นคนใกล้ชิดเขาถึงได้เอาคลิปออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็ก็จะสืบขยายผลผมบอกว่าทั้งหมดนี่ขบวนการเนี่ยต้องเดี๋ยวจิริพรจะได้ชี้แจงว่าคนที่อัดคลิปเพื่อผลอะไร ความเป็นจริงเป็นที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือเมื่อวัน จันทร์นะครับวันจันทร์ประมาณสักสี่โมงเย็น นะครับ มีหลายฝ่ายพยายามพวกตัวแทนเนี่ยพวกตัวแทนที่อยากจะได้โควต้าเนี่ยพยายามติดต่อผมมา ผมพูดนะผมบอกปฏิเสธผมไม่พบไม่เจอใครทั้งสิ้น ไม่อยากคุยกับใครเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้นเพราะผมมาทำให้ราคาสลากให้ได้แปดสิบบาท ตามนโยบายท่านนายก ผมจะไม่มีการพูดเจรจาหรือให้โควต้าใครเพราะผมไม่ได้มีอำนาจในการให้โควต้าใคร ผมมาแก้ปัญหาราคาให้ให้แปดสิบบาท นะครับใครจะมาพบผมนะครับเมื่อวันจันทร์เนี่ยจะมาพบผมเยอะแยะเลยจันทร์ที่ผ่านมายี่สิบแปดอ่าที่ผ่านมานะครับยี่สิบแปดมีนาที่ผ่านมา ผมไม่คุยบางคนมารอดักผมอยู่ที่ใต้ตึกเลยนะที่ห้องทำงานเลยนะ นะครับไปดูกล้องหากล้องดูได้เลยว่าผมไม่ให้ใครพบเลย นะครับเผอิญว่าผมสั่งการไปทางท่านผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการตำรวจไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กหรือบิ๊กจวบพลตำรวจ โทพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผมบอกไม่ต้องไว้หน้าอินพรหมที่ไหนเจอตอร์ปิโดที่ไหนเจอใครที่ไหนจัดการให้หมดไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นใครอย่างไรท่านนายกสั่งให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดนี่ผมยืนยันคำพูดผมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในประเด็นที่ผมต้องการให้ ให้ให้เกิดการ ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนน่ะ ชาวบ้านกำลังเดือดร้อนได้รับผลกระทบอย่างมากมายเนี่ยนะครับเราจะไปแสวงหาผลประโยชน์เองเนี่ยมันไม่ได้ ถามบิ๊กโจ๊กถามบิ๊กจวบถามทุกคนในที่ประชุมในคณะอนุกรรมการและคณะเฉพาะกิจที่ผมเป็นประธานอนุและเป็นหัวหน้าเฉพาะกิจได้เลยว่า ห้ามมีใครไปแอบอ้างเด็ดขาดเอาชื่อผมไปแอบอ้างเด็ดขาดว่าได้โควต้าจะให้โควต้าเนี่ยให้ดำเนินการตามกฎหมายทันที อย่าได้สนใจ เหตุการณ์ของคลิปนี้ที่เกิดขึ้นก็คือ น้องสาวผมผมเรียกน้องสาวดีกว่า จุลีพรสินธุไพรเนี่ยอยู่เสื้อแดงด้วยกันมาตั้งแต่ชุมนุมเสื้อแดงมาก็ ตั้งแต่ปีห้าสองนี่ปีอะไรแล้วเนี่ย ห้าหกห้าแล้วสิบกว่าปีแล้วร่วมแต่ว่ารู้จักกันมานานก่อนหน้าที่จะมาชุมนุมเสื้อแดงแล้วล่ะร่วมยี่สิบปีแล้วที่รู้จักกันมาเพราะผมเป็นเพื่อนกับพี่ชายเขาคือสสนิสิตสินธุไพร นะครับเป็นเพื่อนกัน ก็รู้จักกันมาจุลีพรก็รู้จักเขาตั้งแต่สามีเขาเป็นตำรวจเป็นอะไรก็รู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เปิดร้านอาหารมีคาเฟ่คาเฟ่มีผับมีอะไรก็สนิทสนมกันมานาน นะฮะผมก็เรียนว่านะครับความสัมพันธ์กับพี่น้องเนี่ยมันร่วมยี่สิบปี แล้วผมเองกับจุลีพรเนี่ย เล่นกันได้ทุกเรื่อง แย่กันได้ทุกเรื่อง แซวกันได้ทุกเรื่อง คือเราไม่คิดว่าเป็นคนอื่นน่ะ แล้วจุลีพรก็รู้ว่าเวลาผมพูดคุยกับอะไรก็แย่กันตลอดแล้วผมเป็นคนเอาจุลีพรเข้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐ ผมเนี่ย
หมายให้กับเราโดยตรง
ผมนี่แคร์แคร์ความรู้สึกท่านมากเพราะอะไรผมเป็นผู้ช่วยนายกรัฐมนตรีประจำตัวท่านด้วยประจำท่านด้วยแล้วสิ่งสำคัญเนี่ยมีอะไรผมต้องรายงานท่านทุกเรื่องนะครับสิ่งสำคัญก็คือผมไม่อยากให้อะไรท่านเป็นคนดีท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านเป็นคนที่ใจซื่อมือสะอาดไม่มีเรื่องผลประโยชน์แอบแฝงอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์จะมากระทบท่านเนี่ยผมก็ต้องระมัดระวังถึงที่สุดนี่ผมถึงบอกว่าผมนี่สุดๆนะในเรื่องของความระมัดระวังแล้วแต่ระมัดระวังแล้วก็พลาดเป็นได้ในการที่ไปโทรศัพท์คุยเล่นคุยหัวกับน้องเขาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมต้องระมัดระวังรอบคอบยิ่งขึ้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ที่จะทำกระทบต่อความรู้สึกแล้วก็ความเสียหายต่อท่านนายกรัฐมนตรี
ก็เขาชี้แจงไปแล้วนะผมก็เรียกเขามาสอบถามแล้วนะ ก็เขาก็ชี้แจงเอาไปแล้วทั้งหมดเขาก็ยอมรับว่าถ้ามันผิดกฎหมายอะไรต่างๆเขาก็ยอมรับทุกอย่าง เขาก็บอกเขาเหตุผลและความจำเป็นในการที่เขาทำหรือพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาในอดีต แล้วก็ขอให้ดูสิ่งที่เขาทำในวันนี้นะผมก็ให้โอกาสเขาแต่เขาไม่ได้ทำคนเดียวนะคณะทำงานที่ตั้งขึ้นมามีทั้ง รัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีมีตำรวจแห่งชาติใช่ไหมและมีหน่วยงานอีกหลากหลายกองสลากอะไรเข้าไปทำใช่ไหมจ๊ะ ต้องไปดูที่ประเด็นที่ทำมาเนี่ยมันทำเพื่ออะไรล่ะเพื่อตอบสนองความต้องการประชาชนที่ต้องการ รับซื้อสลากในราคาปกติใช่ไหมล่ะก็ต้องไปดูว่ามันเกี่ยวพันอะไรไปบ้าง แล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องเก่ากับเรื่องใหม่อย่าเพิ่งมาปนกันนะเออวันนี้ก็เห็น ฟ้องร้องอะไรกันเยอะแยะไปหมดผมก็บอกให้ดำเนินการอย่างระมัดระวังที่สุดแล้วผมก็ไม่ละเว้น นะถ้ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาอะนะผมก็ชัดไปแล้วนะจ๊ะ
มีความจำเป็นไหมคะ เพราะว่าเกิดเกิดความไม่เชื่อมั่นขึ้นมาจะต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
ไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นใครไม่เชื่อล่ะเชื่อใครไม่เชื่อ
หมายถึงว่าพอเกิดกรณีดังกล่าว
ก็ตอนนี้เขาเชื่อมเขาก็เป็นเรื่องขึ้นมาเขาก็ชี้แจงไปกฎหมายก็เข้าไปตรวจสอบมันจริงไม่จริงมันใช่ไม่ใช่เขาแก้กันอย่างนี้ไม่ใช่หรือ ก็ฟังทั้งสองทางสิบริหารน่ะนะ ก็ถ้าผิดกฎหมายก็ไม่เอาใครไว้ทั้งนั้นแหละ
มองว่าจะเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองไหมคะ ในเรื่องนี้
ก็ก็ก็คิดเองก็ตอบเองก็รู้อยู่คำตอบอยู่ ทุกเรื่องอะไรมันการเมืองทั้งหมดอะไร ไม่ใช่เวลามันทำกันตอนนี้หรอกผมว่านะประเทศชาติกำลังมีปัญหาอยู่ ผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะก็สุดแล้วแต่ สังคมจะว่าไงก็แล้วกันนะ
มันจะกลายเป็นเรื่องที่จะนำไปสู่การอภิปราย
ก็มันอยู่ที่จะไปขยายแค่ไหนล่ะก็อภิปรายเขาไปผมก็ชี้แจงได้ ก็ฟังผมก็แล้วกัน
อันนี้
ฟังใครก็แล้วแต่
คุณแรมโบ้ได้ชี้แจงเรื่องโควต้าที่พูดในคลิปไหมคะ
พูดถึงประเด็นเรื่องแรมโบ้นะครับ
อะไรนะ
เรื่องโควต้าหวยที่พูดในคลิปอะคุณแรมโบ้ได้ชี้แจงไหมคะ
ชี้แจงชี้แจงหมดอ่ะเขาก็ชี้แจงผมมาทุกวันเหมือนกันแหละ ทำอะไรไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วผมก็เช็คไปทางกองสลากเช็คไปทาง ท่านรัฐมนตรี เขาก็รายงานมาก็ตรงกันหมดแหละ
การดำเนินการเป็นที่น่าพอใจของท่านนายกไหมคะในเรื่องการปราบลอตเตอรี่
นะ อะไรนะ
เรื่องลอตเตอรี่ราคาแพงที่ดำเนินการในตอน เนี่ยเป็นที่พอใจของท่านนายกนะคะ
ก็มันยังไม่เสร็จจะพอใจได้ไงก็ทำให้มันเสร็จก่อนดิให้มันสำเร็จให้ได้ก็แล้วกันผมก็ผมก็ ผมก็คาดวาดหวังอย่างนั้นนะนะเพราะมันแก้มานานแล้วพยายามแก้มานานแล้วแก้ตรงโน้นแก้ตรงนี้แก้กองสลากแก้อะไรก็ไม่ได้ก็ไปดูที่ว่า ขั้นตอนที่มันต่อจากกองสลากไปแล้วไปไหนบ้างไปยังไงไปถูกต้องหรือไม่นะวันนี้ก็มีปัญหากลับมาอีกว่า บางทีเขาอ้างกันว่าเป็นกลไกของการตลาดเข้าไปอีกแล้วมันถูกกฎหมายไหมเล่า แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไหมที่ทุกคนเขาต้องการ ลอตเตอรี่ใบแปดสิบอ่ะมันได้ไหมเล่าก็ต้องดูอีกหลายๆมิตินะ
หากนำมาวิเคราะห์คลิปที่ถูกเผยแพร่โดยทนายชื่อดังเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นประเด็น นะครับที่เกิดขึ้นต่อมาแลมโบ้อีสานนะก็มีการนำคู่กรณีนะครับมาชี้แจงจากนั้นก็ทำการขอโทษแลมโบ้ต่อมาแลมโบ้ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแจ้งความไว้ก่อนนะต่อมาก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเป็นข่าวต่อมากรรมาธิการนะป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะก็จะสอบสวนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการซึ่งแลมโบ้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็พร้อมที่จะให้ทำการสอบสวนประเด็นที่น่าสนใจคือแลมโบ้นะครับอีสานเนี่ยนะที่เคยอยู่ร่วมกับคนเสื้อแดงตอนนี้มาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอยู่ในฝั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีประเด็นที่ว่าก็คือเรื่องหวยตกลงมีการพูดเรื่องหวยไหมตกลงมันจะเป็นยังไงตกลงงานนี้มันจะลามไปถึงจุดไหนบ้าง เอาละถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราก็เห็นมาในส่วนของงานวิเคราะห์อย่างที่ผมเรียนไปถ้าสู่เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ไม่ใช่อย่างที่เห็น นะครับการเมืองนะฮะมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายแลมโบ้รู้ทันทีนะฮะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเมือง นะครับมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นล่ะนะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ นะครับใกล้ช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจและที่ผ่านมาแลมโบ้เข้าไปทำการจับกุมนะครับผู้ค้าสลากออนไลน์สองเจ้านะครับซึ่งก็อาจจะมีความสัมพันธ์ไม่มีความสัมพันธ์ก็แล้วแต่แต่สิ่งที่มันตามมาก็คือว่ามันก็เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เขาพูดกันในคลิปนะครับ จริงไม่จริงก็แล้วแต่นะครับเกมนี้ประเด็นก็คือว่าคลิปหลุดเนี่ย หลุดมาได้ยังไงนะครับแลมโบ้ก็จะมีการเอาผิดกับคนที่มีการอัดคลิปแลมโบ้ก็จะมีการเอาผิดกับที่คนปล่อยคลิปเอาละนั่นคือเรื่องของกฎหมายที่เขาต้องสู้กันไปแพ้ชนะกันอีกเรื่องหนึ่งคนที่ปล่อยคลิปก็มีโอกาสถูกและผิด ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับคนที่มีการบันทึกเสียงไว้และก็มีการมาคนเผยแพร่คงรับผิดชอบเต็มๆคนที่บันทึกคลิปไว้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย นะครับสิ่งเหล่านี้มันคงหนีไม่พ้นแต่เรื่องนี้ ประเด็นที่น่าสนใจคือมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองอย่างไร สตาร์ทปุ๊บ คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับของสภาผู้แทนราษฎรลาก เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรซึ่งประธานคณะกรรมการก็เป็นฝ่ายค้านนั่นหมายความว่ากำลังมุ่งหน้าเอาผิด นะฮะรัฐบาลมุ่งหน้าเอาผิดแรมโบ้อีสานไม่แค่นั้นแรมโบ้อีสานเป็นคนใกล้ชิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับแน่นอนเกมนี้มันจะเข้าสู่อะไร นำเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับแรมโบ้เดินเกมด้วยการให้คนมาชี้แจงคู่กรณีมาทำการชี้แจงแก้เกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองด้วยการไปแจ้งความหนึ่งคดีถูกไหม นะฮะก็ถูกนะ นะฮะจบไหมไม่จบนะ งานนี้ยาว นะครับงานนี้ยาวพลเอกประยุทธ์เดือดร้อนแน่นอน นะครับเกมนี้เนี่ยนะเป็นเกมที่ใครกำหนดถ้าจับให้ดีจับหลักให้ได้ นะครับช่วงที่ขณะแรมโบ้กำลังโดนอยู่เนี่ย เป็นช่วงที่กำลังหนึ่งเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สองเป็นช่วงเวลา ที่ กำลังเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจและประเด็นสำคัญ เป็นช่วงที่กำลังสาว ผู้บงการที่อยู่เบื้องหลัง คดีแตงโม สามประการนี้ มันเข้าองค์ประกอบเดียวกัน ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรจึงมีความจำเป็นจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งแน่นอนจะส่งผลกระทบ ต่อแรมโบ้อีสานถ้าแรมโบ้เดินเกมแบบนี้ โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะถูกจะปลดออกจำเป็นต้องปลดออกให้ออกนะฮะจะเป็นการชั่วคราวหรือถาวรก็แล้วแต่มีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะไม่ปลดก็เป็นการยอมรับว่าสิ่งที่ดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดจริงนะปลดออกก็ปฏิเสธตัวเองรอดไปก็เรียกว่าปลดสลักแต่มีกลยุทธ์ทางการเมืองอย่างอื่น นะครับที่สามารถที่จะให้รอดเกมนี้ได้อย่างไรก็ตามเรื่องของหวยผมเรียนมาโดยตลอดหลักที่สำคัญก็คือว่า มันจะต้องสร้างรายได้ให้กับประเทศโดยเฉพาะหวยออนไลน์ควบคู่ นะครับกับ หวยปกติหรือหวยแผ่นนะผมเรียกว่าหวยแผ่นหวยกระดาษเนี่ยหวยปกติเนี่ยต้องควบคู่กันนะครับเดินเกมไปราคาหวยก็จะถูกขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องโควต้าไอ้โควต้าหวยยังคงเป็นประเด็นสำคัญแต่รัฐถ้าเป็นตัดผู้ค้าคนกลางออกไปนะครับไม่ต้องผ่านผู้ค้าคนกลางขายตรง ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของหวยเรื่องของพ่อค้าคนกลางเรื่องของยี่ปั๊วหรือพ่อค้าคนกลางเนี่ยเป็นแบบนี้มาโดยตลอดทุกทุกรัฐบาลตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามตราบจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะเรื่องของหวยมันก็คือเรื่องของการพนันแต่รัฐบาลรับเป็นเจ้ามือเสียเองโดยมีคนกลางหรือยี่ปั๊วนะครับเข้ามาดำเนินการก็อยู่ที่ว่าจะจัดให้ใครให้ใครมากให้ใครน้อยกำไรมากกำไรน้อย นะครับแต่พอเป็นประเด็นขึ้นมาปุ๊บช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจคนที่ปล่อยคลิป ก็เป็นกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์อันแรกนะครับประการที่สองกลุ่มพรรคการเมืองนะฮะก็ต้องการเอาประเด็นนี้มาเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะที่ผ่านมาประเด็นที่ชี้ให้ชัดว่าพลเอกประยุทธ์ทุจริตมันแทบไม่มีเลยนะครับ ประเด็นที่สามนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องก็คือว่ามันกำลังจะมีการชี้ผู้บงการหวยก็เป็นการเปลี่ยนเกมนะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ พยายามดึงเกมไปเรื่องอื่นก่อนหน้านี้ก็ไปให้ข้อมูลเรื่องของการจับพันตำรวจตรีนะครับร่วมกับพวกอุ้มนักพนัน นะครับ แล้วก็ไปรีดเงิน สี่แสน บาทจนเป็นที่มาของการถูกให้ออกจากทางราชการนะครับสิ่งนี้ก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นเอาละเรื่องของแรมโบ้ยัง go so big เดินเกมการเมืองแบบนี้ go so big โอกาสแรมโบ้จะโดนปลดสูง นะครับโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะโดนอภิปรายไม่วางใจ ก็สูงเช่นกันมีวิธีอื่นไหมมีแต่เดินยุทธศาสตร์การเมืองแบบนี้เขาเรียกว่าเดิน basic จนเกินไปปลายทางของมันจะเป็น negative sum game หรือเกมลบนั่นเอง นี่ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเราพร้อมโยกันโมเรา พวกเราล้วนพงเผ่าสีวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจ เรียกตนว่าไทยดินแดนพื้นใหญ่ ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้วายพลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเลือดและเนื้อพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจ แดดดินทินไทยรวบรวมไว้ได้ แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้ยากบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมา ด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธพอง พี่น้ องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง โยกินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยโยมาด้วยความผาสุก ท่าวอนสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์พุทธทอง พี่น้องจงแสกสองชาติไทย รักสวายให้มั่นคงเถิดธงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง